อ่ะ สบายดีพี่น้องสบายดีมาสุขทุกคนพี่น้องนะมื้อนี้มาทำบุญคือเก่าพี่น้องนี่เอา เด้ มาใส่บาตรพี่น้อง
อืมนะ
สิไปนั่งไหนเด้อ สิไปนั่งน้ำหมูทางหน้าพุ่นเด้อ เห็นบ่ เด็กๆกันมาบายดี บายดีรูปหล่อพุทธ เอาเด้นั่งกับป้าพี่น้อง โอเค ประมาณนั้นครับ
ให้เพื่อซื้อขนม
บายดีเลย บายดีไปลงก่อน
แล้วจะถือว่าเป็นเรื่องหลีเกมก็ถึงตี
อ่าบายดีไปลงงามก่อนบายดี <laughs> บายดีก่อนไป บายดีโอเคอ่ะไปเอามาทำบุญในน้องลอยมัน
อ้าวจอนบ่ได้ลงมา
มา ไปพี่น้องไปนั่งทางหน้าอีก นั่งใกล้ๆโมก่อน อะไรลืมข้าวสาร
ในน้ำในดินในใบพวกยากรรมที่นี้ก็ดีผู้ขาทั้งหลายทั้งสิบหอยในน้อยเย่เท่าแก่และโยม มีสสัทธาหนอมมาเครื่องสักการะบูชามีขอนามโภชนาทั้งปัจจุปัจจัยสยทาน ขอท่านทั้งหลายจงมาเสสาธุการุโมโมทนาขอผู้ขาทั้งหลายในกลาปัดนี้ก็ขะเถิด
สามิ
ตาติยปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
อิสรณะกัมมนังนิธิตัง
อาสมพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขา
ไปพี่น้องมาใส่
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ใส่บาตรใส่บาตรพี่น้อง
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน โตโลกาวิโตอนุตตโรปุริสาธรรมสารถิสัต เทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตา
ไป
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัส โอปัญญิโกสัม
ต่อไปให้จอนมันใส่พี่น้องไอ้อึ่งใส่เลย บ่มีมันกล้องมึง
เข่งบ่เข่งบ่
ถ้าใส่กับป้าไป
เข่งอยู่นอก นัสมาปัญญันโตอิตุปเทสาวิธินาสิตวา
เดี๋ยวพี่
โทตันเตสัสสะภวันตุเตสยมังคลานิทุกขา
ใส่ จำใส่ประจำ จำใส่บาทบ่ ใส่บาทบ่
พุทธเทนะสดาตาทังพรหมังวิสุทธิสุเทมิติปกาติทานังยา
ไปแม่ใส่ไป ใส่พ่อป้า
สเทนะวิ ทินาสิตวามุนินโทตันเตภวันตุเตชยมังคลานิเอตาภิพุทธัสสะชยมังคลาอัตถคาทายโยจโนทินาทิเตสรเทมตันติทวานาเนกาวิวิภา
ไปได้ไหมไปได้ไหม
ทังสุขังอติคมยนาโลสัพพัญโยมหากรุณิโกนาโตหิตายะสัม
มาพี่พุทธ แจมมามาแจม
นินังปุเรตวาบารมีสัพพะ บาดมากล้วยมากอันนั้นยังมันผูกย่อมันก็เก็บเส้นนี้
แต่คนกันหลายอยู่เนาะ
เอาไปใส่ตะเข่งมันก็เก่าแล้วไปงง
โอ้จอนอยู่ส่วนสุดพี่น้อง
เรา ถ้าการประกาศก็ก็เป็นการเสียเวลา อ่านรายชื่อผู้ที่บริจาค ในต้นกระพือ เพื่อเป็นปัจจุปัจจัย การประกาศครอบครัวมีปัจจัยอยู่หาที่บ้านอยู่ที่จะเจ้ากรรมนายเวรเหตุ เจ้ากรรมนายเวรคนอยู่ที่ไหนที่ไหนก็มาเอาเลยเอาเลยเอาของเอาเพชรเอาทุกเอาโศกเอากุศลไปแก่ไปนะคนเรา แบบนี้ให้โชคให้มาได้คนเราให้ร่ำให้รวยนะครับ แต่ อีกหนึ่งที่สองเรามากก็เป็น ข้าวดี ตอนนี้ปัจจัยอยู่หาที่บ้านกี่ผู้ที่ให้พ่อซัก ผู้ที่รับยอดกับแก่ทุกคนเลยล่ะ ให้ได้รับความบุญบุญบุญเพื่อประกาศเออมาเข้าเองเออ ในการครอบครัวของ
โอ้พุทธ
แม่ แม่ตู่พวกครอบครัวก็มีปัจจัยอยู่สองร้อยบาทเอาครอบครัวครอบครัวกับภาระ
พุทธก็ใส่บาตรเนาะ
หลายคนเลยแหละครอบครัวครอบครัวเพิ่น อ่าผู้ที่ใช้ก็กับให้เจอรอบมาเลยจ้ะ
มาไปไป
ข้าพเจ้าเอออก หน้า พ่อออก ที่บอกพ่อที่ได้ตายต้นกระพึก ลูกต้นเพื่ออุทิศไปให้แก่แม่ตู้ เออแก่พ่อตู้ทุกนั้นใจช่วง แก่พ่อที่จะไปเป็นสาธุ
เรียบร้อยปะ
เออ อ่าเมื่อเป็นพ่อครอบครัวใจลูกค้าพระกี่ผู้ที่ให้จะไม่ได้น้ำนอกน้ำล่างผู้ที่รับตัวเป็นคนอื่น
ไป มาปั๊บมาแล้วแม่ แล้วพอถ่ายคลิปปะ
อยู่เกี่ยวของปักเด้อใบต้องเปลี่ยน
บางคนใส่แล้วก็สิไปผู้พี่น้องไปใส่
พักกัน อย่ามาอยู่เกี่ยววนวายเด้อว่าตัด
วัด วัด
ภาษาอยู่ไปอยู่มันนี้ไปคนละหม่องว่าตัด
หลักสามนี่พี่น้อง เนี่ย รถป้าลูกคนโบราณพี่น้อง
อืมอาสาธุ
ประหยัดขนาดขี่รถจักรมาอีกเนาะคือขนาดเนาะ คนคือเฮ็ดได้ก็คือนะนะ
เออพอตู้สม
หลังจากที่เพิ่น
พอตู้สม
ใส่บาตรหยาดพกกันแล้วพี่น้องเฮาก็สิเข้าไปอ่าหยาดน้ำหยาดในกันบัดนี้เนาะ
บุญเฮือง บุญเฮืองบุตรแม่ตู้ซีไล
จังสิจบพิธีพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้คนใส่
เออ เฮืองบุตร
ใส่บาตรกันหมดเลยแหละ
พอตู้สิบ อ่าพอตู้สิบหอม
เปียกบ่เปียก เปียก
สี สีบัวเงิน
เดี๋ยว
แม่ตู้ สีวิ เออวิสี
แล้วหมดแล้วพี่น้อง
บัวเงิน เออมาได้ประตู เออ พระนางได้ตะกี้สุริยาวงศ์ได้ สร้างต้นกระพุ้งต้นให้เข้ากับ
ตลอดกาลนานเถิด สาธุ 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 อานุโมทามิสาธุ
เอาเคศศาสนาเอาเคศกัน มันเป็นอยู่ในของประจอบ นะเตรียมพระวะเออเตรียมน้ำยาเพื่อแบบนี้แล้วกันจากน้ำแรกกาเป็นเอาห่อของพยาย และพระข่าวสามผ้าด้วยกัน อ่าเทศเอาไปกระแจง กระแจงไก่ เอาเอามันจิมันจิลืมเอาพระกระแจง
มามาหยาดน้ำพี่น้อง
ลุนนังวาโสโกวา
ไปเด้อมากินเด้อมาแม่เอ้ย
ปัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัตตายาเกวันติ
ให้น้องมากินนำกันเด้อ ให้ไม่เทิงนะหยาดน้ำหยาดในไปให้เลย
ยะตายโยอายัญจะโคทักขินาทินาสังฆมิ จิตาติกาลตังอิตายะสัตตานาโสอุปกัปปติโสยะติธัมโมยายัง อิโต
ไปยาย
เออจะเอาให้
ต่อไป เอามา
อาทิตย์เดียวพ่อได้เพลง
เอาเลย
เออชอบที่กาไปลงไปลง ผ้าหนึ่งกระติบหนึ่งผ้าหนึ่งกระติบหนึ่ง
มา มาพี่ลอย ต่อไปทำยายถูกไหม
อ่าอุทิศให้ ให้พ่อบอก อืม อ่าถ้าการพ่อพ่อบัว
เอา
เข้าวัดตาเด้อบาดใกล้ๆนี่ล่ะที่เป็นใจที่ทราบว่ากีบอุทิศให้ดวงวิญญาณของอ่าพ่อใหญ่อ้วนพวกประสานอะไรกัน
โอ้ยน้ำเฮียมันนะ ไปหดต้นไม้บ่ลูก
แล้วก็
หดต้นไม้หดต้นไม้ไป
เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทานมาสั่งขอให้อยู่ดีที่เทพของเราให้คล้าย
ผ่านอ้ายคือเก่าจุดธูปจุดเทียนยันน้ำยันใน อ่าร้อยจุดธูปให้ลุงนะไหม แกะข้าวต้มขนมให้ลุงกินน้ำนี่นี่ถาดลุงนี่
เด้ขนมนี่นมใส่เลย
นี่ เออมามาใส่เลยพุทธศิลป์ญาติเขาสะ
นี่เอาแกะให้ลูกลูกแม่แกะเราไม่ได้กินได้นี่เอาแกะให้ลูกแน่
จุดจุดทูบนะ
เอาไปให้ลูกกินแน่เอาเอาลูกเอ้ย
มามาจุดทูบไปพุทธศิลป์ อะไร
แกะให้ลูกกินพี่ไว้
จุดทูบเนี่ยเอาอะไรใต้เอาฮะ
นี่มากล้วย
จุดทูบให้ลุงเอา แจม
เออปะให้ลุงกินเด้อลุงคอมเอ้ยหลานเด้อ
เออ
ปะให้ลูกนี่แปะนี่ พี่ลอยใส่พี่เลย
เออ
เออตัวนี้นะเอามา
อันนั้นค่อยมันยังบ่ทันไปหยาดหยาดในน้ำ
ตัวนี้นะไว้พี่
บ่จอนคือบ่หดต้นไม้ต้นตอก
ของเจ้านั้นยัง
น้ำหดรถ
คอยหดแล้ว กระยานี่แล้วกระยาดนี่น่ะ
เออ
นี่นี่โลดปลา
อืม
หักติดไปตองแล้วกระยาดเลย
เออเออเออ
เอา
เออเออ
ห่อห่อเต้าน้ำ
เออ เย็นขึ้นน้ำขึ้นในเอา
นี่นี่นี่ขนมจังมากล้วยซะ
เออ
กินน้ำลูกน้ำเต้า
เอา
ยายตัวนี้แหละเอาแม่ยายก่อน ยายแล้วน้ำยานะทำมาเอา
เอาสะอาด
มาไหมครับ
ก่อนเพิ่นปะก่อนให้เพิ่นกินก่อน
เอามาลูก
เออเอาไหม
เออ
เอาไหมล่ะ
ไปไอ้ลอยก็ไปเอาไอ้ลอยไอ้ลอยเอาตัวไหน
เออเดี๋ยว เออ เดี๋ยว
เออให้น้องตัวน้อยน้อยฮัน
เอาเลยเออ ไป เสะเสะเบิ่งโอ้มากินไป
แทะแทะไป
แกะแล้วข้าวต้มขนม
แกะแล้วแกะให้ลุงแกะ
อ่ะจุดทูบจุดแล้ว
เอาเลย ดี
อ่า
เอาสามอันเลยพ่อเออให้ให้ไอ้บักลาน
เออปันกันเออ เออได้แล้วบอกข้าวต้มเอาหามา
เอา
เออ
กินบ่ลูก
เออไปกินอ่ะเสะไป
ไป
เจ้า
เอาเลย
เมื่อพี่น้องบัดจบพิธี ไป
ไปเมื่อก่อน
ร้อยเมื่อ
เจ้าบริจุดให้ลุงบ่
จุดแล้ว
ไป
เรียบร้อยไป
ข้าว
เมื่อพี่น้องบัดจบพิธีเลยไปไป
เจ้าก็ได้บ่เจ้าเขาสั่งได้เลย ไปลอยไหม
ไป ไปเมื่อบัดยากที่นั้นเก็บมาลูก เออ ไปเมื่อ
ไป ได้กันหมดได้ขนม
ลูก ลูกอะไรนั่น แต่แพงเนาะ
ลาน
โอ้รถ สองพลูกหน่อยเด้อเมื่อบ่พอขอดไปใช่ ไปเมื่อเมื่อเมื่อบัน อ่ะโอเคพี่น้อง ก็จบปีพิธีแล้วพี่น้องสิกลับแล้วตอนนี้ เมื่อแล้วตอนนี้แจ็คบ่ได้มาลุงยมเพิ่นก็อยู่หน้าเพิ่นแหละพี่น้อง
เอา
จะมาเข้าโรงเรียนประจำเข้าบ่ เข้า
เอาบ่ลูก
เอาสิลงไปส่งเพิ่นแล้วก็จังสิ ขึ้นมาส่งเด็กๆไปโรงเรียนคือเก่านี่อ่า มีหยังให้ป้ากินย่ากิน
ให้ประตูน เอาพูดเด้อลานเด้อมาเอา
ให้แม่กินนะ แกะแล้ว
พี่เจ้าแกะให้ยาแล้วแกะแล้วบ่แม่แกะเองนะให้ยาแม่
อืมอ่ะแกะข้าวต้มขนม
สิจูดเองพี่น้องเอ้ยบ่ยอมใครให้นะ
โอ้ยน้อยๆนี่
ได้ทำนี้โอเคเลย อ่ะหมด
เออ สำคัญลูกนะแม่ก็ บ่สำคัญลูกสั่งก็ไปยัง
จูดเลยเอานี่นี่เนี่ยจะได้ลูก
เอา
เอาจะมาจูดให้ย่าไหมเอาจูดเล็ก
จุดดูไป แม่ก็
จูดอีกแล้วเอาขนมก็บอกเล่าเลยเนาะ
เอาแอะไว้เสียบไว้เอิ้นป้ามาเอา
เอิ้นเลยมาหับเอาก็เด้อปลาเด้อสิ
อืมสาธุ
เออเรากินเรียบร้อยเอาเอานี่
เออเอาขอเลข
ขอพรนะเด้อย่าเอ้ย
ขอเลขเอ่อบอกเลขบอกเบอร์นะ
ขอเลขรางวัลแน่
เลขถึกรางวัลเด้อ ขอเลขถึงเงินเด้อไงเอ้ย
บ่แม่ บ่จะเกะเราไม่ได้กิน
เออ
ย่าแม่ทุก ย่าแม่อยู่บ้านไม่เท่าพูด
ให้สิ
นะ
อ่ะแกะแกะอ่ะ
จิตรถไตวัน
เดี๋ยว อ่านี่แกะข้าวต้มลูก
เออ
แกะข้าวต้ม
เออเออมามา
เอาแบ่งคนละครึ่งน้ำครึ่งหนึ่งให้ย่าน้ำ เอาแบ่งบ่แม่นแกะแกะด้วย
มาแกะหน้ากุดกุดกุดดี
บ่ยากกันดอก
แกะหน้าโอ้ย
โอเคพี่น้องตอนนี้ก็ หน้ากับยาย เข้าแล้วก็จุดธูปจุดเทียนให้ย่าป้าเนี่ย ตาสิไปส่ง
ไม่ดังพื้น
โอ้
แต้มกันเลย
แก่พื้นเข้าไปให้แม่อีก เอาแกเข้าไปแกเข้าไปเพื่อแล้วไว้ดังมันจำเปียก อยู่ดีไปให้วันสุขทุกคนพี่น้อง กาสิไปส่งเพิ่นไปโรงเรียนก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าโรงเรียนบ่ได้หยุดเนาะ ไปต้องจำเป็นเครื่องเขาไปโรงเรียน
ไม่ดังพื้น
สำหรับคลิปนี้สบายดีมาสุขทุกคนเด้อพี่น้องอยู่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศเนาะไว้พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มาบุญนศีลนำกันบุญห่อข้าวสลากพี่น้อง ส่วนรูปหล่อหากระตื่น เผาเฮือนนะ
ของเพื่อน
ผู้ ลุงเด้ตื่นแล้วยังยังบ่มาหากันเลยเนาะ ถอกันเลยลุงกับ
นอนกับบอย
หลาน ไปลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดีเลย บายดีนะบายดี บายดีผักซ่องเลยบาย
สวัสดีปุลุงเรียก อึ่งจำมารีเด้อปุลุง
เจ็บไหม
พอคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง
เนี่ยเอาพูดอะเข้าบ้านบนรถชอกได้ไหม
แฟมิลี่เด้อปุลุงบ๊ายบาย
ออกมาเลย